ตะกร้าให้ถึงสองหมื่นก่อนกดแล้วจิ้มจ่ายจบนะครับต้องกดตะกร้าเข้าไปก่อนแล้วก็ จ่ายเงิน ยอดมันถึงจะขึ้นเดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟัง อืมแปลใจให้หน่อย ได้ซื้อสินค้าจากไลฟ์นี้ครับผมกำลังมีคนเลือกซื้ออยู่แต่ TikTok มันดีเนาะพอเวลามีคนซื้อมันก็ขึ้นมาพรหลวงปู่มั่น โอเคแม่กดตะกร้าให้ผมก่อนนี่มาแล้ว กดพร้อมกันครับงานกินนี้บ่าวนนท์โพสต์ศาสตร์ที่แล้ววัดพระเหลาเทพนิมิตเนี่ยฮะช่วงนี้ก็จะมีแต่งานวัดใหญ่ๆหลวงพ่อพระเหลาเนี่ยก็จะเป็นวัดที่อยู่วัดหนึ่งของใจเกินร้อยนะเราได้มาบ่อย โอ้มาแล้วมาแล้ว กดครับคนละหนึ่งออเดอร์คนละหนึ่งออเดอร์ซื้อแบบเซ็ตไปเลยละหนึ่งพันบาทก็ได้สินค้าหลายตัวเอาไปลองใช้นะเดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟัง มักเสียงหัวเจ้าหัวเอาเจ้ากะหาแนวไม่ข่อยหัวเนี่ยเนาะอยู่ดีเขาข่อยข่อยหัวขึ้นเขาก็สิว่าข่อยเป็นบ้าตัว <laughs> แฮปปี้ครับสนุกสนานมีความสุขเนี่ยเห็นบ่ เขาบอกกด จะฟังเพลงอะไรทุกคน กดตะกร้าเซ็ตแถมเสื้อยังไม่มีแถมเสื้อครับทำเป็น limited ตอนนั้นมันหมดไปแล้วไม่ใช่ limited หรอกตอนแรกเปิดแค่ สามร้อยตัวแต่มันเจ็ดร้อยตัวนี่แหละแถมแถมเสื้อไปนะครับ รอซีซั่นใหม่ครับผม อืม คือบอกน้องแฝดมาขายน้องแฝดอยู่ขอนแก่นครับผมอยู่อุบลครับผมประมาณสามร้อยกิโลเมตรครับ ลูกอยู่บ้านครับผมผมสิหาบสิค้อนกันไปสุหมองมันบ่ได้ครับผม ผมมาทำงานครับหาเงินเลี้ยงลูกกันล่ะคือผมนี่เห็นบ่ ถ้าจะพูดถึงเนี่ย การใช้ชีวิตเนี่ยครับยี่สิบหก ยี่สิบกับการเดินสายครับการเป็นนักร้องหมอลำเนาะ เอามา วัดเป็นกิโลเนี่ยก็ไม่รู้ว่ากี่หมื่นกี่แสนกี่กิโลเมตรนะที่เดินทางไปทุกแห่งหนทุกตำบล ขึ้นเหนือล่องใต้ บ่ฮู้ว่าไปเห็นไปอย่างมาแน่เนาะก็ถือว่าแบบเส้นทาง มายาวไกลอยู่ สามารถแบบ ประคับประคองให้ตัวเองได้ทำงานอยู่ตรงนี้มาได้นานพอสมควรนะยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดปี ผมเป็นหมอลำแต่เดินสายหาอยู่หากินแต่ก่อนมันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ครับในยุคที่มันบ่ได้มีโซเชียล